เรือนจำท่องเที่ยวเชิงเกษตรเป็นหนึ่งในพื้นที่ดำเนินการส่งเสริมความรู้และฝึกทักษะอาชีพด้านการเกษตรพัฒนาระเบียบวินัยให้แก่ผู้ต้องขังเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตัวสู่การใช้ชีวิตปกติต่อไปเป็นการพัฒนาพื้นที่เรือนจำชั่วคราวเพื่อดำเนินการฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังด้านการเกษตรโดยมีความพร้อมทั้งด้านพื้นที่และการบริหารจัดการนำองค์ความรู้อาทิโคกหนองนาโมเดลเกษตรทฤษฎีใหม่ทักษะวิชาช่างและงานบริการมาเป็นฐานในการให้ความรู้สร้างงานสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่ผู้ต้องขังขณะต้องโทษและเมื่อพ้นโทษออกไป ขณะเดียวกันได้ผนวกกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเช่นคาเฟ่ Cook and Coffee ชวนชิมเมนูอาหารถิ่นมุมสินค้างานฝีมือเปิดให้ประชาชนได้มาพักผ่อนชิลๆสัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่มีอัตลักษณ์ปัจจุบันมีเรือนจำท่องเที่ยวเชิงเกษตรเปิดให้บริการแล้ว 5 แห่งได้แก่เรือนจำชั่วคราวเขาไม้แก้วทัณฑสถานห้วยโป่งจังหวัดระยองเรือนจำชั่วคราวเขาระกำจังหวัดตราดทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริกจังหวัดนครราชสีมาและเรือนจำกลางราชบุรีจังหวัดราชบุรีร่วมสนับสนุนและให้โอกาสผู้ก้าวพลาดสร้างงานสร้างอาชีพคืนคนดีสู่สังคม